ภารกิจต่อไป เราก็จะไปทำฐานผจญภัยกันนะคะ โรงเรียนเราได้ฐานทาซาน เราก็หาต้นไม้นะคะ มาต้นหนึ่ง ก็คือได้ต้นมะม่วงมานะคะ นักการก็ขึ้นต้นมะม่วงผูกเชือก ข้างล่างมียางรถนะคะ ครูพลบเป็นคนทดสอบ ว่าจะใช้ได้ไหม เอา3ห่วงนะคะ ปีนี้ ทดสอบรอบแรก ลองเหวี่ยงดูนะคะ ว่าจะพอดีไหม ถ้าใช้กับเด็ก คุณครูทับทิมขึ้นไปลองอีก ว่าครูเราทำได้ไหม แล้วเด็กจะทำได้ขนาดไหน ลองเหวี่ยงดูนะคะ ก็ไม่ใช้ความสูงเกินไปนะคะ เพราะว่าเน้นความปลอดภัยมาอันดับหนึ่ง ตกลงมาแล้วก็คืออาจไม่บาดเจ็บนะคะ ก็ใช้วิชาค่ายเหมือนเดิม ครูพลบผูกเชือกแน่นๆ ทีนี้ขึ้นไป3เลยนะคะ ครูผู้หญิงเรา 3คนสนุกสนานมาก ทดสอบเรียบร้อย ครูผู้หญิง ถือว่าผ่านนะคะ ฐานเราโอเค ทดสอบอีกรอบที่3 โดยครูพลบและนักการพะโลงพร้อมบอกเทคนิคให้ด้วย ว่าต้องยืดมือขึ้นไปสูงๆถึงจะเอามันอยู่นะคะ ไม่งั้นมันก็จะเดี้ยง ดูครูเป็นตัวอย่าง ยืดสูงๆนะคะ เนี่ยก็ขึ้นไป มันจะไม่พลิกนะคะ เนี่ยถ้าเอาแบบมือไม่สูงอ่ะ มันจะพลิก ทดสอบให้ดู โดยนักการ ถือว่าฐานเราเรียบร้อยแล้ว แค่เราทำการทดสอบดู ครูทับทิมเอาอีกรอบ ยังสนุกอยู่นะคะ สงสัยอยากเอาไปทำให้ลูกที่บ้าน เล่นกันแทนชิงช้าได้เลย